สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้พบกับครูลภณพรเกตชิดนะคะ ครูกศน.ตำบล ในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ อชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ การจัดการการตลาด เรื่องที่หนึ่ง การจัดการการตลาดหมายถึง การดำเนินกิจการต่างๆด้านธุรกิจซึ่งต้องมีการวางแผนการผลิตการกำหนดราคาการจัดจำหน่ายตลอดจนการดำเนินกิจการทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการและบริการให้แก่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคพอใจในเรื่องราคาและบริการ กระบวนการจัดการตลาด หนึ่ง การวางแผนประกอบด้วย การกำหนดจุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์ การเลือกกลยุทธ์และยุทธวิธีเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมาย โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมาย วัตถุประสงค์คือจุดมุ่งหมายที่ได้จำแนกรายละเอียดในการปฏิบัติงานไว้ เช่น ต้องการส่วนครองตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุดมุ่งหมายเป็นการกำหนดเป้าหมายการทำงานที่กระชับกว่าวัตถุประสงค์หรืออาจกล่าวได้ว่าจุดมุ่งหมายเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ รองเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์หลัก กลยุทธ์ กลยุทธ์หมายถึงแผนการปฏิบัติงานที่องค์กรกำหนดให้บรรลุจุดมุ่งหมาย หนึ่งจุดสาม ยุทธวิธี ยุทธวิธีหมายถึง เป็นวิธีการนำเอารายละเอียดของกลยุทธ์มาปฏิบัติ ยุทธวิธีจะแสดงรายละเอียดและมีลักษณะเฉพาะเจาะจงยิ่งกว่ากลยุทธ์ หนึ่งจุดสี่ โปรแกรม โปรแกรมหมายถึงแผนงานที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแผนที่รวมนโยบายกลยุทธ์ วิธีการปฏิบัติมาตรฐานงบประมาณและส่วนอื่นๆเข้าด้วยกันเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร หนึ่งจุดห้า นโยบาย นโยบายหมายถึง หลักการที่กำหนดขอบเขตอย่างกว้างๆเพื่อเป็นแผนปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร สอง การปฏิบัติการทางการตลาด เป็นขั้นตอนที่สองในการบริหารการตลาด มีกิจกรรมที่สำคัญสามประการคือ หนึ่ง การจัดองค์กรทางการตลาด สอง การจัดบุคคลเข้าทำงาน สาม การปฏิบัติการทางการตลาด สองจุดหนึ่ง การจัดองค์กรทางการตลาดหมายถึง การกำหนดภาระหน้าที่และโครงสร้างทางการตลาดขององค์กร โดยถือเกณฑ์การตลาดเป็นวิธีการจัดองค์กรตลาด ที่ใช้การแพร่หลายมาก ตำแหน่งที่สูงสุดด้านการตลาดคือ รองประธานด้านการตลาด และกำหนดหน้าที่ให้กับผู้จัดการฝ่ายต่างๆ หนึ่ง การจัดองค์กรตลาดตามภูมิศาสตร์ สอง การจัดองค์กรการตลาดตามผลิตภัณฑ์หรือตรายี่ห้อ สาม การจัดองค์กรการตลาดตามประเภทลูกค้า สี่ การจัดองค์กรการตลาดโดยอาศัยหลักเกณฑ์หลายวิธี สองจุดสอง การจัดหาบุคคลเข้าทำงานประกอบด้วย การสรรหาและคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานในองค์กร กระบวนการคัดเลือกสำคัญมาก โดยเฉพาะงานขาย หนึ่ง พนักงานที่ดีหายาก ที่จะสรรหาทำให้เกิดความลำบากในการคัดเลือก สอง การได้พนักงานที่ไม่มีคุณภาพเมื่อเลื่อนตำแหน่งก็จะไม่มีคุณภาพ สาม การคัดเลือกที่ดีจะทำให้งานบริหารง่ายขึ้น สี่ การคัดเลือกที่ดีโดยทั่วไปจะลดอัตราการออกของงาน ห้า พนักงานขายที่ได้รับการฝึกอบรมที่ดีจะสามารถทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ สองจุดสาม การปฏิบัติการทางการตลาด ขั้นนี้จะเกี่ยวข้องกับการสั่งการและการปฏิบัติการทางตลาด ตามโปรแกรมที่วางไว้ งานที่เกี่ยวข้องในขั้นนี้คือ หนึ่ง การมอบหมายงาน สอง การประสานงานหมายถึงการจัดบุคคลฝ่ายต่างๆสามารถทำงานร่วมกันได้ สาม การจูงใจหมายถึงการชักนำ การโน้มน้าวคนให้มีทัศนคติและพฤติกรรมไปในทางที่ผู้จูงใจต้องการ สี่ การติดต่อสื่อสารหมายถึงการถ่ายทอดข่าวสารจากผู้รับสาร สาม การประเมินผลการทำงานทางการตลาด หมายถึง การตรวจสอบหรือวัดผลการปฏิบัติงานทางการตลาด สามจุดหนึ่ง กระบวนการประเมินผล การทำงานทางการตลาด สามจุดสอง รูปแบบการประเมินผลการทำงานทางการตลาด การวางแผนตลาด กระบวนการวางแผนตลาดประกอบด้วย หนึ่ง วิเคราะห์สถานการณ์ สอง การพิจารณาวัตถุประสงค์ทางการตลาด สาม การเลือกตลาดเป้าหมาย และวัดขนาดความต้องการซื้อของตลาด สี่ การออกแบบส่วนผสมทางการตลาด และยุทธวิธีการตลาด ห้า การจัดเตรียมแผนการตลาดสำหรับปี การโฆษณา เรามาดูความหมายของการโฆษณานะคะ การโฆษณาหมายถึงการให้ข้อมูลข่าวสาร เป็นการสื่อสารจูงใจผ่านสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ เพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวใจให้กลุ่มผู้บริโภคเป้าหมาย มีพฤติกรรมคล้อยตามเนื้อหาสาระที่โฆษณา ที่เอื้ออำนวยให้มีการซื้อหรือใช้สินค้าและบริการ ตลอดจนชักนำให้ปฏิบัติตามแนวคิดต่างๆ บทบาทความสำคัญของการโฆษณาต่อการทำธุรกิจ วัตถุประสงค์พื้นฐานของงานโฆษณาได้แก่ หนึ่ง การโฆษณาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ สอง การโฆษณาเพื่อให้ข่าวสาร สาม การโฆษณาเพื่อชักจูงใจ องค์ประกอบของการโฆษณามีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ผู้โฆษณา คือ เจ้าของสินค้า สอง สิ่งโฆษณา คือ โฆษณาที่ทำสำเร็จรูปแล้ว สาม สื่อโฆษณา คือ สื่อที่ผู้โฆษณาเลือกใช้ในการเผยแพร่งานโฆษณาไปยังกลุ่มบริโภคเป้าหมาย สามจุดหนึ่ง สื่อโฆษณาประเภทสิ่งพิมพ์ สามจุดสอง สื่อโฆษณาประเภทกระจายเสียงและแพร่ภาพ สามจุดสาม สื่อโฆษณาประเภทอื่นๆ เช่น ภาพยนตร์ อินเทอร์เน็ต สี่ กลุ่มบริโภคเป้าหมาย การประชาสัมพันธ์หมายถึง การสื่อสารความคิดเห็น ข่าวสาร ข้อเท็จจริงต่างๆ ไปสู่กลุ่มประชาชน เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงาน องค์กร สถาบัน กับกลุ่มประชาชนเป้าหมาย และประชาชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อหวังผลในความร่วมมือสนับสนุนจากประชาชน เพื่อสร้างความสำเร็จในการดำเนินงานของหน่วยงานนั้นวัตถุประสงค์ของการประชาสัมพันธ์มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจภายในองค์กร สอง เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างองค์กร สาม เพื่อให้ผู้บริหารขององค์กรได้รับทราบประชามติหรือความคิดเห็นของประชาชนผู้ใช้บริการ สี่ เพื่อสร้างความนิยมชื่นชม ศรัทธา และภาพลักษณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นกับองค์กร ห้า เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อสื่อสารระหว่างองค์กร การวิจัยตลาดหมายถึง การดำเนินงานอย่างมีระบบเกี่ยวข้องกับการออกแบบ การเก็บรวบรวม การวิเคราะห์ข้อมูล การรายงานผลของข้อมูล เพื่อให้รู้ว่าบริษัทกำลังเผชิญกับสถานการณ์ทางการตลาดแบบใด กระบวนการวิจัยตลาดมีดังนี้ หนึ่ง การกำหนดปัญหาและวัตถุประสงค์ สอง การพัฒนาแผนการวิจัย สาม การเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ ห้า การนำเสนอผลการวิจัย การส่งเสริมการขายหมายถึง กิจกรรมการส่งเสริมการตลาดที่นอกเหนือจากการโฆษณา การตลาดทางตรง การขายโดยใช้พนักงาน และการประชาสัมพันธ์ ที่จัดขึ้นเป็นครั้งคราว เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคหรือลูกค้า เกิดความสนใจผลิตภัณฑ์ สินค้า หรือบริการขององค์กร หรือบริษัท เพื่อเป็นการทดลองใช้ วัตถุประสงค์ของการส่งเสริมการขาย หนึ่ง เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า สอง เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ สาม เพื่อเพิ่มปริมาณการใช้สินค้า สี่ เพื่อเพิ่มสินค้าคงคลัง ห้า เพื่อต่อสู้คู่แข่ง หก เพื่อแสดงสินค้าณแหล่งขาย เทคนิคส่งเสริมการขายให้ธุรกิจเติบโต หนึ่ง ส่งเสริมการขายด้วยป้ายสะดุดตา สอง ของแถมที่น่าสนใจ สาม ลดราคากระตุ้นความอยาก สี่ ส่งเสริมการขายผ่านทางโซเชียลมีเดีย ห้า บัตรสะสมแต้ม หก โปรโมชั่นในวันพิเศษต่างๆเรื่องที่สอง การทำแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการคือเครื่องค้ำประกันว่าเป้าหมายในการทำงานในแต่ละปี มีโอกาสบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ แผนการตลาดหมายถึง เอกสารที่สรุปใจความสำคัญของแผนธุรกิจทั้งหมด ซึ่งอธิบายการกำหนดทิศทางหรือแนวทาง วิเคราะห์สถานการณ์ กลยุทธ์ทางการตลาด และวิธีในการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด เพื่อให้กิจการบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ขั้นตอนการเขียนแผนการตลาด หนึ่ง บทสรุปสำหรับผู้บริหาร และเนื้อหาของแผน สอง การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดในปัจจุบัน สองจุดหนึ่ง สถานการณ์ด้านตลาด สองจุดสอง สถานการณ์ด้านผลิตภัณฑ์ สองจุดสาม สถานการณ์ด้านการแข่งขัน สองจุดสี่ สถานการณ์ด้านการจัดจำหน่าย สองจุดห้า สถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมมหภาค การวิเคราะห์สวอต สามจุดหนึ่ง จุดแข็ง สามจุดสอง จุดอ่อน สามจุดสาม โอกาส สามจุดสี่ อุปสรรค สี่ การกำหนดวัตถุประสงค์ทางการตลาด สี่จุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ด้านการเงิน สี่จุดสอง วัตถุประสงค์ด้านการตลาด ห้า การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด การแบ่งส่วนตลาด ห้าจุดสอง การกำหนดตลาดเป้าหมาย ห้าจุดสาม การวางตำแหน่ง ห้าจุดสี่ กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ ห้าจุดห้า กลยุทธ์ราคา ห้าจุดหก กลยุทธ์การจัดจำหน่าย ห้าจุดเจ็ด กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด หก โปรแกรมเกี่ยวกับการปฏิบัติ เจ็ด งบกำไรขาดทุนโดยประมาณการ แปด การควบคุม สำหรับวันนี้ ครูขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ